อืมเจอโจทย์แล้วเนี่ย
I will prove
myself to you
Raw power is no substitute for true strength.
no substitute for true strength อูสผมเก็บแน่นอนครับผม เก็บลาซ่าด้วย โอ้ได้เรโน่ อันนี้ก็สบายใจไปไรเปราะ
None will survive.
เหมือนเขาคิดเยอะนะเนี่ย มีดอมหนึ่งลงแน่นอนเลย นี่มันก็นั่นไง อุ้ยสวยนะเนี่ย
Hey, I got you, friend.
Is it cold in the shadows?
Halt! Who goes there?
บังให้ บี ที ออล บังให้ช่างมันเอดิทแล้วนั่นแหละ
Your wish is my suggestion.
เฮ้ยโซฟาเหรอ น่าสนใจนะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เอาดีกว่าเนี่ย รู้สึกรู้สึกทีว่ากูพลาดแหละ หยิบมาทำไมเนี่ย เฮ้ยคือคนไม่กล้าใช้อ่ะ เราใช้แล้วดิเลโน่เรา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 สวย เรายอมรับ damage แล้วเราไปลงนีโนดีกว่า ขอลงเรโนลงลาซ่าอะไรไปใจ
I grow impatient.
เทียดอะ
I should eat you. Time grows short. We're gonna be rich.
แล้วนี่ก็ไปเจอหมอ หมอก็บอก กายภาพขึ้นของตานะโอ้โหดูเลยนะ
The light has betrayed me.
They will never catch me.
All I see is weakness. We're with you.
I will silence their screams.
Surrender your will to the Cabal.
I hope you like my invention. Is someone injured?
อย่างน้อยโซฟาก็ได้ใช้ประโยชน์นะ
All I see is weakness.
We're with you.
ห้า หกเจ็ด เก้า
At last, a worthy disciple.
อาดอแล้วกันนะ อาเกนเจ็ดอาโม งั้นเรารีท่อไม่ได้แล้วเนี่ย
Right away. If you're sure.
ใครๆก็เล็กใครๆก็รักเด็กลาซาพีสครับผม ขอเล่านะว่าผมเคยคราฟมันมาตอนมันยังไล่หนึ่งเว้ยแล้วก็ย่อย พอมันนับบัฟกลับมาผมก็คราฟกับมันมาอีกทีนะ คือตอนนั้นนึกไงไม่รู้ว่าอยากเล่นไอเนี้ยทั้งที่แบบ ผมเริ่มเล่นยุคนั้นนะยุคลาซาพีสแต่ว่าผมมันเริ่มเล่นแรกๆอ่ะผมไม่ได้เติมผมไม่มีดัต พอจะไปทำเด็กอย่างนั้นหรอก มันเป็นการสนองนี้ตัวเองพอสมควรอะ
Our enemies will
ในตอนนั้นก็คือคราฟไล่หนึ่งมาก็รู้สึกว่ายิงไม่ถี่เหมือนเพื่อนยิงผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
I yield for now.
จนตอนนี้คือแบบ พอมันบัฟกลับมาผมรู้สึกผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งผม ละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อมาหาสิ่งนี้ทันทีเลยครับ